เดี๋ยวมันอาจจะหลุดแป๊บหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมีตัดให้ขึ้นมาเล่น
เป็นไร
เล็บฉีก
ฉีก
ไม่เอาไม่แกะไม่แกะไปเล่นก่อน
พ่อไปเล่นด้วย
เดี๋ยวมามี
ได้สิพ่อด้วยอยู่แล้วตามไป พ่อไปแล้วพ่อขึ้นไปแล้ว
เขาเปิดอยู่ไง
เดี๋ยวนี้ทีมงานไม่อัพไลฟ์สดลง YouTube แล้วเหรอคะ
อ๋อ เออเหรอไม่อัพหรอไม่รู้เหมือนกัน
วี
ลูกบอลแพงนะ
นี่มันคืออะไร834916286คืออะไร
ให้เธอ add ไลน์ไปหาเขาหรือเปล่า
Open Video Call 50 RS อ่ะบล็อกไปแล้วกันเนาะคนนี้ delete ไปก่อน
ทำอะไรอะไรสำคัญ
คุณเชิญแตมบอกว่าเป็น FC อัญญา
ไม่ได้ชิงช้าร้อนดูตอนนี้
มามีจะเอาสไลเดอร์ลงไปข้างล่างไหม
เอา
ไม่เอามันมี สไลเดอร์มันมีข้างบนไง
จะได้ครบเซตไงเอ้ยเราโชว์หรือยังว่ามันมี monkey bar อยู่ข้างล่างยังไม่ได้โชว์เลย
โชว์ไปแล้ว
คือภาพในหัวก็คืออย่างนี้เลยมี monkey bar แล้วก็มีไอเนี่ย
เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน
เดี๋ยวนี้ก็โตพอที่ไม่ต้องไป คอยยืนประคองแล้วถ้าล้มก็คือไม่เป็นไร เจ็บนิดนิดหน่อยหน่อย <laughs> learning Oh, we have FC from America. Thank you for watching. พาเด็กๆไปบางแสนมาเมื่อวานค่ะ ใช่แล้ว พาไปดูอควาเรียม เงียบๆบรรยากาศแบบนี้คิดถึงตอนพี่แฝดเล็กๆบรรยากาศแบบนี้เลย พูดอะไรอ่ะ อัญญาลีนทำไมเอาหน้าลงคะ มีคลิปบางแสนไหมมีค่ะ น่าจะลง ศุกร์หน้า ไม่ใช่ศุกร์นี้นะ ศุกร์หน้า ลืมเปิดไฟไหม ก็ไม่ได้เปิด ไม่คิดว่ามันมืด มืดเหรอ เดี๋ยวนะ จะไปเปิดให้ มันจะช่วยหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ ก็ช่วยอยู่เนาะ ไปไหน อ้าว แล้วมันมีอุตส่าห์เปิดไฟ
แบบนี้
จ๋า ไปไหนคะพี่วา ไปไหว้พระก่อนสิ มานี่เร็ว
เราไม่ได้ช่วยได้จะหมดเขาก็กดอันนี้จะไหมช่วยได้จะไหม
อ่ะ ไปเล่นสไลเดอร์กัน
อันนี้เย้
ไป ว้าวไหม
ว้าว โอ้ยช่วยด้วย
สองสาวไปโรงเรียนเมื่อไหร่ ไปปีหน้าค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ตอนกลางวันแล้วเนาะ ก็จะถ้าไลฟ์ก็จะเป็นแค่หม่ามีกับพ่อๆนั่งคุย <laughs> อัญญาเอาหน้าลงไม่ได้นะคะ อัญญา หันหลังสิลูก หันหลัง เอามาทำอะไรคะ เอาไปทำอะไรคะ เดี๋ยว ตุ้ม <laughs> อะไรของหนูเนี่ย มันมีต้องหาของมาไลฟ์ขายหมายถึงว่าถ้าลุกไปโรงเรียนเหรอคะใช่ไหม โอ้ระวัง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 หัวโป๊ก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวหกล้มลูกพอแล้วค่ะ <laughs> พี่วาทำไมหนูดูอ่อนแองั้นนะลูกขึ้นมา เบบีเจ็บเหรอคะ ทำไงดี โอ๊ยไม่ต้องยกของแล้วลูก <laughs> มันจะยกของอะไรเยอะแยะพอแล้ว มาบีมมาช่วยหน่อยดิ
โอ้มานี่ไม่เอาลูก
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันมีให้ลงเลยนะ
ไอวาอยู่ไหน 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 อัญญาอยู่ไหนนะ ไอวาอยู่ไหนนะ อยู่นี่ ถ่ายลงไปอย่างนี้ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ได้ละมั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายลงไปอย่างนี้ได้ไหม
ได้ ได้
อุ้ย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  ว้าว
อะไรน้องอย่างนี้
นอนถ่ายลงไปอย่างนี้เหรอ อุ้ยเจ็บไหมลูก เพราะว่าสไลด์ลงธรรมดาดีกว่า
มีคนอู้งานมาดูบ้านเราอยู่นะคะ
ใคร
มาเขาเขียนว่าเขาแอบอู้งานมา
ขึ้นเจ็ดโมง ขึ้น7 โมงใช่ กุ๊กกิ๊ก เอาขึ้นมาดูนี่เค เอาขึ้นมาดูนี่
อุ้ยระวังค่ะ ยัก ยัก
ฝนกำลังจะตกอีกแล้วแต่ตรงนี้ยังแดดออกแรงอยู่เลยนะ
อืม
ส่วนใหญ่ฝั่งนี้จะชอบตกแบบ ค่ำหัวค่ำอ่ะ เราตกหนักเลย
ถ้าอย่างนี้หน่อย ถ้าอย่างนี้ช่วยค่ะว่ะ ช่วยค่ะเอาว่ะเอาชื่อว่าไป
ไหวไหม
ไหว
ไหวไหมช่วยได้เปล่า
เอา สไลเดอร์ อายถือไหม เอาหนังสือแต่เอาหนังสือมันก็ถือ โอเค เอา
หนังสือคุณย่านะอย่าทำขาดนะคะ
โอเค
หนังสือคุณย่านะอย่าทำขาดนะคะ อุ้ยกิฟอายาหายไปอันนึงจริงด้วยกิฟหายไปไหนอันนึงคะ ฮะ กิฟหนูอะอ๋อไม่หายอยู่ข้างๆนี่ ยังติดอยู่ ของพี่วาไม่หายลูกของพี่วาสวยอยู่ น้ำท่วมไหมครับส่งน้องไปโรงเรียนไม่ท่วมค่ะ
เอานี้ได้ไหมเอานี้ได้ไหม
ทำงานไปดูสองสาวไป ได้เลย แล้วทำไมหนูต้องไปนั่งเบียดกันล่ะลูก น่ารักจังเลย อยากถ่ายรูปจังเลย
มาถึง
กล้องถ่ายรูปแล้วกล้องอีกอันนึงเราหายไปไหน
เอาอ่ะ
หยิบมือถือให้หน่อย
อ่ะทำไมดาวมันขึ้นมา
อยู่ดีก็มีคนส่งให้
เครื่องเราร้อนอยู่นะ
โอ้ยโอ้ย ลงมาเอาดีๆสิลูกอย่าก้มอย่างนั้นเดี๋ยวทิ่มลงมา
ใครหยิบหนังสืออะไรมาอ่าน
หนังสือธรรมะ
หนังสือธรรมะแม่ นี่ตรงนี้มีแต่หนังสือธรรมะ เอา
เอา
ไม่ใช่แหละ เดี๋ยวฟ้องคุณย่าเลยนะ เอาไปเก็บเลย
เอาไปเก็บเลยค่ะ
คุณแนนซี่ส่งมา500ดวงขอบคุณนะครับ
คุณแนนซี่ส่งมาหลายรอบนะ
เอ้าเหรอณัฐมนต์10ดวงอ่ะมาอ่าน คุณปรียาวดีส่งมา10ดวง คุณ วิภาพรส่งมา 1,000 ดวงอ๋อนี่ไง ที่มันเด้งขึ้นมาเยอะๆ เว้ย ขายตอนเด็กๆอยู่นี่แหละค่ะขายตอนเด็กๆอยู่ คุณขวัญบอกว่าพรุ่งวันนี้น้าป่วยนอนดูสองสาวพรุ่งนี้น่าจะหาย ไป TikTok ไหมคะ ไป TikTok ไหมไปไหม
ว่าอันนี้
ซื้อขนมไหม อยากกินขนมไหม <laughs> แล้วขนมมาขาย
อันนี้ ว่า พี่ว่าวันนี้ครับมาช่วยตัว ก็อันจะถือด้วยไง
สไลด์ไปอ่านหนังสือไปเหรอลูก แล้วจะรู้เรื่องเหรอคะ <laughs> สไลด์ไปอ่านหนังสือไปอ่ะโอเค
เคยที่อ่านหนังสือไปจะไหม ทำไม
คุณนวรัตน์บอกว่าปกติหงุดหงิดง่ายมากไม่ชอบดูอะไรนานๆแต่ตามดูคลิปเด็กๆทุกคลิปเลย
ที่เราเคยที่อ่านหนังสือไปเอ็ม
แต่ก็คือดูแล้วก็หงุดหงิดไปใช่ไหม <laughs> หงุดหงิดง่ายมากไม่ชอบดูนานๆแต่ก็ดู แล้วก็หงุดหงิดไปด้วยอย่างนี้เนาะ พ่อมีคนถูกหวยน้องพีอยากส่งของขวัญให้ย้ายไป TikTok หรออยากให้ย้ายไป TikTok หรอ เดี๋ยวตอนกินข้าวแล้วกันเดี๋ยวพ่อกินข้าวเดี๋ยวย้ายไป TikTok คุณแนนซี่บอกไปไปค่ะอยากส่งมังกร งั้นเดี๋ยวสักก่อนเที่ยงนิดนึงแล้วกันเนาะ เอาไหมเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวกันหนูจะกดหนูกัด กินหมดแล้ว พี่แก้วคุณแก้วบอกว่าคุณแก้วป่วยส่งกำลังใจให้หน่อยมามีส่งให้หน่อยได้ไหม
เปรี้ยวกันดาเหรอ
ใช่
ปวดเป็นอะไรอ่ะเป็นหวัดเฉยๆหรือเปล่า
เจ็บตาเขาเจ็บตาไม่ไหวแล้วเป็นตากุ้งยิงเหรอ
อ๋อเจ็บ
เจ็บตาทำไมเป็นอะไรครับ
หายเร็วๆนะแล้วก็ จะบอกว่าให้กินยาแล้วก็หยอดตาตามที่หมอสั่ง ก็หายเร็วๆนะคะ
ไอ้แก้วนี่อยู่ออสเตรเลียฮะ แต่จะอยู่ที่นั่นน่ะหาหมอลำบากที่รัก
ใช่ เมื่อก่อนนะเวลาไปต่างประเทศเออไม่ใช่หรอกเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าการแพทย์ของเมืองนอกอ่ะมันต้องดีกว่าของเมืองไทย
ไงลูก จริง
เพราะว่าเรา